สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมา จัดกระเป๋านักเรียนนะคะ ก็ เราเนี่ยไม่ได้จัดกระเป๋านักเรียนมาหนึ่งปีแล้วนะคะก็ ไปเรียนออนไลน์อย่างเดียวนะคะก็ไม่ได้ใช้กระเป๋าเลยนะคะใช้กระเป๋าแค่ไปติวเข้มอะไรแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋านะคะที่เราซื้อมาปีที่แล้วนะคะก็ไม่ได้ใช้เลยใช้แค่ไปติวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นบอมบอมนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจลนะคะก็เดี๋ยว อุปกรณ์ทั้งหมดนี่ก็คืออุปกรณ์ที่น้องใบตองจะจัดกระเป๋านั่นเองก็อันแรกนะคะก็จะเป็นขวดน้ำลายกระต่าย <laughs> นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะรูปลายหัวใจเนาะก็เดี๋ยวฉีดให้ดูอึ๊บ เปิดฝานะคะดูรูให้ดีๆแล้วก็ แล้วก็ถู <laughs> เราก็จะฉีดแบบนี้นั่นเองนะคะ
ตอนนี้เราต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เวลาเราจะนั่ง
ทุกคนสังเกตไหม
ว่า
ที่กระเป๋านะคะก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดมือไว้อีกนะคะโอเคแล้วก็อันนี้ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันก็คือเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนนะคะมันก็ มันก็คือ เตแดนคือช้อนส้อมนะคะนี่เลย นี่มันก็จะเป็นช้อนส้อมนะคะเอาไว้กินข้าวนะคะคุณครูก็ให้เอาไปเองเลยนะคะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยนะคะคุณครูแจ้งให้เด็กๆเอาช้อนส้อมไปด้วย
แล้วก็ อ่ะ ลืมบอกนะคะว่านี่ก็ติดสติกเกอร์นะคะทั้งหมดทั้งอุปกรณ์แล้วนะคะก็ ปัญหา ในการหาของไม่เจอก็หมด <laughs> ไปเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องดินสอนะคะนี่เลย
มีอะไรบ้างคะในกล่องดินสอของน้องใบตอง
นี่ก็จะมีดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะแล้วก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นดินสอหมดเลยแล้วก็จะมีปากกาสีแดงเอาไว้ขีดเส้นอันหนึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะนี่ก็จะเป็น กล่องดินสอนะคะ ส่วนอันนี้ที่ใส่กระเป๋าไปนะคะก็คือ
มันคืออะไรคะ
แมสสำรองสองอันเนาะ
อ่า
อ่า
เวลาเผื่อเป็นไงคะ เผื่อ
เผื่อแมสเปียกเผื่อ
อ่า เผื่อแมสเปียก
มีเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับแมสนะคะ
ใช่แมสเปียก
ก็จะได้เอาแมสสำรอง
แมสเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้มีแมสเปลี่ยนเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อกระเป๋าดินสอนะคะ
คือดินสอสีที่แม่โรสซื้อให้ตอนนั้นใช่ไหมคะ หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม จากโลตัสเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือน้องใบตองเอาออกจากกล่องนะคะ มาใส่ถุงซิปไว้ เพราะว่ามันจะใช้งานง่ายกว่าเป็นกล่องเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็เขียนด้วยนะคะว่า
ค่ะอีก
back to school นะคะ
อ่า
อ่า
กลับโรงเรียนแล้ว ไปเรียนที่โรงเรียนได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมุดนะคะ เผื่อเอาไว้จดเนาะ
ใช่
นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
คือวันแรกของการไปเรียนนะคะ น้องใบตองยังไม่รู้ว่าต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็น้องใบตองของน้องใบตองยังไม่มีหนังสือ
ไม่มีสมุด
ยังไม่มีหนังสือเรียนแล้วก็สมุดก็จากของปีที่แล้วน้องใบตองที่ยังไม่ได้ใช้ก็เหลืออยู่ประมาณสามเล่มนะคะ
เออหนังสือใช่
นี่ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยใบตองก็จะเอาติดไปใช่ไหมคะ สามเล่มนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ทิชชู่เปียกนะคะ เผื่อมีอะไรเปื้อนโต๊ะหรือมีอะไร
เลอะมือ
เลอะมือก็สามารถหยิบมาเช็ดได้นะคะ ไม่ต้องออกไปล้างมือข้างนอกนะคะ มันเสียเวลาเรียนนะคะ อืม แล้วก็เผื่อเวลาเราอ่ะแบบเอ่อเหลาดินสอนะคะ เผื่อขี้ดินสอเนี่ยมันเปื้อนโต๊ะเลอะโต๊ะนะคะ เราก็เอานี่เอาทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดได้นะคะ นี่นี่นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวนี่นี่เล
อ่าดึงมาให้เพื่อนๆดูแผ่นหนึ่งค่ะ
ย อึ๊บ
ก็แล้วแต่นะ บางคนจะใช้ทิชชู่แห้งพกไปก็ได้นะคะ
นี่นะคะ
แต่แม่รถมองว่าทิชชู่เปียกมัน
ทิชชู่เปียกเนี่ยน่าจะเช็ดได้เยอะกว่าใช่ค่ะ
เช็ดได้สะอาด หรือว่าถ้ามือเขาเลอะกินขนมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีเวลาพอที่จะออกไปล้างมืออย่างเงี้ย ก็ทิชชู่เปียกก็จะเช็ดได้สะอาดกว่านะคะ แม่รถเลยเลือกเป็นทิชชู่เปียกให้น้องใบตอง
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่กระเป๋าเลยนะคะ ก็นี่
อ่ากระเป๋าใบนี้ก็จะมีช่องแรกใช่ไหมคะ
ช่องช่องแรกช่องหน้า
ช่องหน้าเลยน้องใบตองจะใส่อะไรบ้างคะ
ช่องหน้านะคะ น้องใบตองก็จะใส่ช้อนนะคะช้อนส้อม
ช้อนกินช้อนส้อม
แล้วก็ใส่กล่องดินสอไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าสี ลงไปนะคะ แล้วก็แมสสำรองใส่ลงไป แล้วก็ เอ่อทิชชู่เปียก ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปิดปิดชั้นแรกก่อนเลยนะคะ
ชั้นแรกรู้สึกว่าจะอยู่ชั้นแรกหมดเลยนะคะน้องใบตอง เพราะว่าชั้นในจะเป็นถ้ามีหนังสือนะคะ ก็จะเป็นการใส่หนังสือใส่สมุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปดูชั้นในกันเลย ขออนุญาตยืนนะคะ อ่า
ข้างในก็จะมีสองช่องใช่ไหมนี่
อ่าจะมีช่อง
เราเคยรีวิวไปแล้วครั้งนึงเนาะ
ใช่นี่ช่องนี้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ ก็ น้องใบตองก็จะเอาสมุดนะคะ ที่เราจะเอาไป
ชึบนี่ทั้งสามเล่มใส่ลง
อ่า เอาติเอาไปก่อนนะคะสามเล่มเพราะเราไม่รู้ว่าวันแรกจะจะเรียนอะไรบ้างเนาะ
ใช่ แล้วก็เอาไปสำรอง ก็ส่วนแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็สามารถ คล้องคอไปได้นะคะเผื่อมีกิจกรรมข้างล่างนะคะที่สนามอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอา สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยคล้องคอแล้วก็เผื่อไปจับนู่นจับนี่นะคะ จับเสร็จปุ๊บก็มาฉีดแอลกอฮอล์ที่คล้องคอเอาไว้นะคะหรือว่าอยู่ที่ห้องเรียนเนี่ยไม่ต้องเอาคล้องคอก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะรู้สึกเอ้ยมันเกะกะอย่างนี้นะคะ เราก็เอาออกแล้วก็ใส่ช่องหน้าช่องข้างๆ หรือว่าช่องในได้เลย ของน้องใบตองนะคะ ก็จะใส่ช่องข้างเนาะ อ่าใส่ลงไปนะคะ อ่าแล้วก็ ขวดน้ำสำหรับขวดน้ำก็จะใช้อีกช่องหนึ่งนะคะ อ่านี่เลย นะคะ ใส่ลงไปนะคะ อ่า นี่เลยแบบนี้ เรานะคะก็พร้อมไปโรงเรียนแล้ว นี่เลยเดี๋ยวจะพายให้ดู ตึ๊ด น้องใบตองพร้อมไปโรงเรียนแล้ว
ไปชุดนี้เลยไหมคะ
มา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 ไม่ค่ะ ต้องเปลี่ยนชุดนักเรียนก่อนเนาะ พรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยน้องใบตองก็จะถ่ายบรรยากาศที่โรงเรียนนะคะ มาให้เพื่อนๆดูเยอะๆนะคะ เพื่อนๆเราติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่ใบเตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย